อุ้ย บักหลอด สุกเต็มที่แล้วเพื่อนๆ นี่ สุกเต็มที่แล้ว บักหลอด บักหลอด มาเก็บหมากหลอดเด้อ ไม่ใช่สลอดนะ ก็ลูกหมากหลอด มะหลอดดอก ลูกมะหลอด มันมีมะหลอด บักหลอด อันเดียวกันบ่ฮู้ล่ะ บักตอด ตรงนี้ อ้ำ น้ำพอไหม ลูกเล็ก ยังไม่ค่อยดกนะเนี่ย ดกดกกว่านี้ ลูกใหญ่นะ โอ้โห อ้าย